สวัสดีค่ะ ชื่อสายนะคะ ปัทมานาคชูแก้วค่ะ อยู่เพชรบูรณ์ค่ะ วันนี้จะมาขอบคุณ ขอบคุณทุกๆท่าน ที่มีใจเมตตา ช่วยทำหมันให้น้องแมว ของป้านะคะ ขอให้บุญที่พวกท่านทำ ขอให้พวกท่านพบแต่ความสุขความเจริญ ขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่เมตตาสงสารช่วยกันระดมทุนให้ได้ทำหมันในครั้งนี้นะคะ และขอขอบคุณคุณแพท คุณหมอ และน้องไมค์แมวจรนอนกระบี่นะคะ ที่ช่วยประสานเดินเรื่องให้ทำให้ได้มีทำหมันในวันนี้ค่ะ ถ้าไม่งั้นก็คงไม่ได้ทำค่ะ เพราะป้าคงไม่มีสตังค์ไปทำ รถป้าก็ไม่มีค่ะ บ้านก็ต้องเดินเข้ามา ไม่มีถนนค่ะ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เมตตาในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณจากใจจริงๆค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ นี่เป็นน้องแมวบางส่วนนะคะ ที่ได้ทำหมันแล้ว น้องๆยังไม่ฟื้นเลยค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เมตตาสงสารเด็กๆ บุญของท่านใหญ่หลวงนัก ช่วยป้าได้เยอะเลยค่ะ ไม่งั้นน้องๆก็จะแผ่ออกมาอีก ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ในน้ำใจของพวกท่านค่ะ ขอขอบคุณคุณหมอนะคะ คุณหมอมาไกลมาก คุณหมอนิสัยดีใจดีค่ะ ทำหมันให้เด็กๆ ป้าก็ลำบาก แฟนป้าทำงานคนเดียว แถมมีหลานเรียนหนังสืออีกคนค่ะ เงินก็ไม่ค่อยจะพอใช้ ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ้านที่อยู่อาศัยนะคะ มันก็เริ่มผุพังไปตามเวลา เป็นเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ มันเป็นบ้านโล่งๆค่ะ ใช้ตู้กั้น ทำเป็นที่นอนข้างหนึ่งค่ะ ในบ้านก็จะเป็นพวกน้องแมวอยู่ค่ะ ป้ายังใช้เตาถ่านอยู่เลยค่ะ ป้าไม่มีเตาแก๊สค่ะ ใช้เตาถ่าน สภาพเตาถ่านก็เริ่มจะพังแล้วค่ะ ใช้ฟืนค่ะ